5 เหตุผลมีเพศสัมพันธ์กับผู้ติดเชื้อ HIV มีโอกาสไม่ติดเชื้อได้ฟังโปรบีเลยค่ะ ข้อแรกก็คือว่าใส่ถุงยางอนามัยค่ะ ถ้าคุณใส่ถุงยางอนามัยจะเป็นการป้องกันการส่งผ่านเชื้อ HIV จากผู้ที่เป็นเลือดบวกไปผู้ที่มีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยนะคะ ได้เกือบ 100% นะคะ เหตุผลที่2นะคะ การส่งผ่านเชื้อไวรัสจากคนเลือดบวกไปให้คู่นอนของเขาเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ส่งผ่านนะคะ หรือส่งผ่านไปผู้ที่เป็นเลือดลบก็ไม่ติดมา เพราะผู้ที่มีเลือดบวกเขารับยาต้านสม่ำเสมอค่ะ และถ้าเกิดเขาทานยาสม่ำเสมอจำนวน viral load ในร่างกายเขาเนี่ยก็จะลดลง ก็จะลดการแพร่กระจายไปให้ผู้อื่นได้ เหตุผลที่3นะคะก็คือ viral load ในร่างกายของผู้ที่มีเลือดบวกอยู่ในระดับไหนล่ะ ถ้าอยู่ในระดับต่ำที่เขาเรียกว่า undetectable คือระดับที่เขาเรียกภาษาไทยว่าไม่พบเชื้อเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะไม่ส่งผ่านเชื้อไปให้ผู้ที่เป็นผู้นอนเลยค่ะ เหตุผลที่4นะคะ ก็เพราะว่าในร่างกายของเราเนี่ยนะคะ ในแต่ละที่ที่มีเชื้อไวรัส HIV อยู่เนี่ยเขามีปริมาณไม่เท่ากันนะ อันนี้คือค่าเฉลี่ยนะคะ เชื้อไวรัส HIV เนี่ยจะอยู่ในสารคัดหลั่งใช่ไหมคะ และจากรูปนี้จะเห็นว่าเชื้อไวรัส HIV เนี่ยจะอยู่ในกระแสเลือดเยอะที่สุด รองลงมานะคะจะอยู่ที่อสุจิค่ะ รองลงมาก็คือจะอยู่ที่น้ำหล่อลื่นของช่องคลอดของผู้หญิง แล้วก็เป็นน้ำคร่ำในท้อง แล้วน้อยที่สุดก็คือในน้ำลาย 4.1 นะคะ ถ้าการมีเพศสัมพันธ์แบบคู่ชายหญิงปกติ แล้วสมมุติว่าฝ่ายชายนะคะเป็นผู้ที่มีเลือดบวก เขาก็จะมี HIV เนี่ยอยู่ในอสุจิเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำตาม 1 2 3 มาอย่างดีนะคะ การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็จะไม่รับเชื้อได้ ผู้หญิงก็จะรอดนะคะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดผู้หญิงนะคะเป็นฝ่ายที่เป็นเลือดบวก แล้วก็ไม่ได้ทำตามข้อ 1 2 3 มาเลย ในช่องคลอดเขานะ ตรงเยื่อบุอ่อนเขาเนี่ยนะคะ น้ำหล่อลื่นเนี่ยเขาจะมีไวรัสไม่ค่อยเยอะนะคะ ผู้ชายที่เป็นเลือดลบเนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดเขาน้อย 4.2 หญิงรักหญิงค่ะ คราวนี้หญิงรักหญิงเนี่ยก็มันไม่มีการสอดใส่ช่องคลอดเนาะ เพราะนั้นผู้หญิงก็มีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงต่ำมาก แต่มาถึงชายรักชายเนี่ยค่ะ อันนี้จะมีความเสี่ยงสูงสุด เพราะว่า อย่างแรกก็คือในอสุจิมี HIV เยอะสุดถูกไหมคะ อย่างที่2ชายรักชายเนี่ยจะร่วมเพศทางทวารหนัก ซึ่งทางทวารหนักเนี่ยก็จะมีเยื่อบุอ่อน เหมือนคล้ายๆช่องคลอดผู้หญิงเนี่ยแหละ ก็เลยมีความเสี่ยงมากที่จะติดทางนี้ได้นะคะ เหตุผลที่5เนี่ยก็คือคุณรับยาป้องกันกันมาก่อนหน้าค่ะ ยา prep นี่คือเราจะให้ผู้ที่มีเลือดลบนะ รับยานี้ต่อเนื่องก่อนหน้าที่จะมีเพศสัมพันธ์กับคนเลือดบวก มียาอีกตัวหนึ่งค่ะ ยา pep ยา pep เนี่ยก็จะให้ทานภายใน 72 ชั่วโมง แล้วก็ทานต่อเนื่องไปอีกประมาณ 28 วันนะคะมีตัวช่วยสำหรับผู้ที่ตอนนี้นะคะ มีภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงนะคะ รับยาต้านแล้วแต่ก็ยังป่วยง่ายอยู่นะ CD4 ต่ำนะ CD4 ไม่ค่อยสูง ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ป่วยบ่อยเนี่ยบีมีตัวช่วยนะ เพราะว่าบีดูแลผู้ติดเชื้อ HIV อยู่อย่างท่านนี้นะคะ ค่า CD4 เนี่ยเพิ่มจากเดิมเนี่ย 359 เป็น 436 CD4 นี่ของคนปกติจะ 500 ขึ้นไปนะคะ ผู้ที่รับเชื้อ HIV เนี่ย CD4 เขาจะต่ำกว่า 500 แล้วทำให้เขาป่วยง่าย นี่คนนี้เนี่ย HIV virus load ต่ำกว่า 40 คนนี้เขาทานยาสม่ำเสมอด้วยนะคะ ก็ทำให้ viral load อยู่ในช่วง undetectable ด้วยค่ะ ถ้าคุณสนใจนะคะ ก็ add Line ID เครื่องหมาย @gelhappy นะคะ หรือสแกน QR code ตามภาพนี้นะคะ ก็จะเป็น LINE ของ B แล้วก็ปรึกษาหารือเกี่ยวกับเรื่องการติดเชื้อ HIV ก็ได้ การเพิ่มภูมิต้านทานเพิ่ม CD4 ก็ได้นะคะ หรือว่ามีปัญหาสุขภาพด้านไหนก็บีก็ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้บีแล้วก็กด subscribe ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
You know who made it.